สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ การคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่นำโดยสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกานั้นได้ตกลงกับผู้นำของยูเครน รวมถึงตัวแทนจากสหภาพยุโรปนะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครน และอาจจะมีการส่งกองกำลังทหารนั้นเข้าไปประจำการช่วงรักษาสันติภาพในยูเครนอีกด้วย แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทางด้านรัสเซียนั้นอาจจะไม่ยอมรับกับประเด็นดังกล่าว ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเตรียมที่จะวางมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียรอบใหม่ หากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นปัดข้อเสนอข้อตกลงสันติภาพ ขณะการเจรจานั้นเนี่ยครับกำลังถึงจุดวิกฤต เรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้น กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ South China Morning Post รายงานนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ในภาคพลังงาน เพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซีย ในกรณีที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ปฏิเสธข้อตกลงสันติภาพกับยูเครน ตามคำบอกเล่าของแหล่งข่าวที่รับทราบการหารือภายในรัฐบาลสหรัฐ มาตรการที่อยู่ระหว่างการพิจารณารวมถึงการเล่นงานกองเรือเงา กองเรือบรรทุกน้ำมันที่รัสเซียใช้ในการขนส่งน้ำมัน ออกสู่ตลาดโลก ตลอดจนผู้ค้าที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกธุรกรรมเหล่านี้ มีการระบุว่ามาตรการใหม่อาจจะถูกประกาศได้เร็วสุดภายในสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ดีทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่สกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ เปิดเผยแผนการดังกล่าวระหว่างการพบปะกับเอกอัครราชทูตยุโรปกลุ่มหนึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ โดยเขาโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ภายหลังว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คือประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ และผมได้ย้ำว่าภายใต้การนำของเขาสหรัฐอเมริกาจะยังคงให้ความสำคัญกับการยุติสงครามในยูเครน กระทรวงการคลังสหรัฐยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามสาธารณะเกี่ยวกับรายละเอียดมาตรการในขณะนี้ แม้ชุดการคว่ำบาตรจำนวนมากที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนเต็มรูปแบบเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ยังไม่สามารถเปลี่ยนสมการการตัดสินใจของปูตินได้ แต่มาตรการที่เจาะจงภาคน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันดิบรัสเซียอ่อนตัวลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามซ้ำเติมความเปราะบางทางเศรษฐกิจในประเทศ การหารือการคว่ำบาตรรอบใหม่เกิดขึ้นควบคู่กับความพยายามด้านการทูตโดยตัวแทนเจรจาของสหรัฐและยูเครนรายงานความคืบหน้าในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับกรอบของข้อตกลงสันติภาพที่เป็นไปได้ สตีฟวิสคอฟทูตพิเศษของสหรัฐเดินทางไปที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีเพื่อหารือสองวันกับทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และผู้นำยุโรปหลายประเทศในข้อเสนอชุดล่าสุด เจ้าหน้าที่สหรัฐยูเครนและยุโรปกล่าวถึงความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญในการจัดทำกรอบหลักคิดหลักประกันความมั่นคงหลังสงครามที่สหรัฐสนับสนุนให้แก่ยูเครนแต่ยังมีข้อขัดแย้งสำคัญหลายประการทั้งสถานะในอนาคตของดินแดนในภาคตะวันออกของยูเครน การใช้ทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกแช่แข็งและการบริหารจัดการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย ในขณะที่ด้านรัสเซียยืนยันข้อเรียกร้องให้ยูเครนยอมสละพื้นที่ในภูมิภาคดอนบาส ซึ่งรวมทั้งจังหวัดโดเนตสและลูฮานที่กองทัพและกองกำลังรัสเซียนั้นพยายามยึดครองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่ยังไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ข้อเสนอจากฝ่ายสหรัฐบางส่วนเสนอแนวคิดให้พื้นที่ที่ยังไม่ถูกยึดครองถูกเปลี่ยนเป็นเขตปลอดทหารหรือว่าเขตเศรษฐกิจเสรีภายใต้การบริหารพิเศษ ยังไม่ชัดเจนว่าบริเวณดังกล่าวจะถูกยอมรับในการปฏิบัติได้เป็นดินแดนของรัสเซียหรือไม่และแลกกับข้อแลกเปลี่ยนอะไรจากฝั่งรัสเซีย ขณะที่ยูเครนและพันธมิตรจำนวนมากยังคงคัดค้านการยกดินแดนให้กับรัสเซียและไม่ต้องการถอนกำลังจากพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อการป้องกันประเทศ เจ้าหน้าที่สหรัฐมองว่าทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกแช่แข็งอยู่ในต่างประเทศจะต้องมีบทบาทในกรอบข้อตกลงสันติภาพใดๆขณะที่ผู้นำยุโรปเตรียมตัดสินใจในสัปดาห์นี้ว่าจะเดินหน้าการใช้สินทรัพย์เหล่านี้เพื่อสนับสนุนความช่วยเหลือทางทหารและเศรษฐกิจแก่ยูเครนหรือไม่ รัสเซียตอบโต้แนวคิดดังกล่าวอย่างแข็งกร้าวซึ่งเจ้าหน้าที่บางรายมองว่าเป็นสัญญาณว่ารัสเซียนั้นต้องการขัดขวางไม่ให้มาตรการนี้เกิดขึ้นจริงและอาจใช้เป็นแต้มต่อในการเรียกร้องให้ผ่อนคลายการคว่ำบาตรท่ามกลางสัญญาณเศรษฐกิจภายในประเทศที่ทรุดตัว ในสถานการณ์ที่การเจรจายังติดหล่มเรื่องดินแดนและหลักกันหลักประกันด้านความมั่นคง ความสนใจจึงหันกลับไปที่การตอบสนองของปูตินซึ่งจนถึงขณะนี้ยังแทบไม่มีสัญญาณว่าเขาพร้อมที่จะยุติปฏิบัติการทางทหารหรือปรับเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในยูเครน ในมุมทหารการสู้รบยังคงตึงเครียดโดยกองทัพรัสเซียนั้นยังคงใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องแก๊สยิงถล่มแนวป้องกันของยูเครนใกล้เมืองคอนเตนตินิฟกาและในแคว้นโดเนตส ด้านการทูต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียอย่างเซอร์เกีย เรียฟคอฟระบุในการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ามั่นใจมากว่าสงครามใกล้ยุติแต่ย้ำว่าข้อเรียกร้องเรื่องดินแดนของรัสเซียยังไม่เปลี่ยนแปลง และปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะมีการส่งกองกำลังนาโต้เข้าไปประจำการในยูเครนภายใต้ข้อตกลงสันติภาพ เซอร์เกย์เรียบคอฟยังบอกว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเรากำลังอยู่บนเส้นทางใกล้ถึงจุดยุติของวิกฤตรุนแรงนี้ เราพร้อมจะทำข้อตกลง ซึ่งก็บอกว่า เวลานี้ผมหวังว่า พร้อมกับภาวนาว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วไวใน ไม่ช้าหลังจากนี้นะครับ ขณะเดียวกันนั้นมาตรการการคว่ำบาตรจำนวนมากต่อรัสเซียจนถึงตอนนี้กลับไม่ได้ดันราคาน้ำมันขึ้นแต่ตลาดกลับสู่ภาวะอุปทานล้นซึ่งคาดว่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นในปีหน้า สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ร่วงร่วงลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีและดิ่งลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้สหรัฐได้คว่ำบาตรผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียไปแล้วสี่รายและร่วมกับชาติ จี เซเว่น อื่นๆขึ้นบัญชีเรือบรรทุกน้ำมันหลายร้อยลำที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งน้ำมันรัสเซีย ในมิติการเจรจาระดับสูงสตีฟวิสกอฟและจาเรดคุชเนอร์ เคยใช้เวลาหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ที่รัสเซีย ห้า ชั่วโมง เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เซเลนสกี้กล่าวนะครับว่าเขาได้รับหลักการข้อตกลงจากสหรัฐในการทำให้หลักประกันความมั่นคงมีผลผูกพันทางกฎหมายผ่านการลงมติในสภาคองเกรสเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงยุติสงคราม พร้อมระบุว่า คาดหวังให้สหรัฐเดินหน้าหารือชุดถัดไปกับรัสเซียขณะที่คณะเจรจายูเครนอาจเดินทางกลับสหรัฐเพื่อพูดคุยต่อในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคงจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวจากฝั่งรัสเซียว่าหลังจากนี้พวกเขาจะดำเนินการอย่างไรกันต่อ และหากว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นยังคงยืนยันเหมือนเดิมไม่ยอมรับข้อเสนอในกรณีที่จะมีการดำเนินการการส่งทหารเข้าไปในพื้นที่ของยูเครนตรงนี้สหรัฐอเมริกานั้นจะทำอย่างไรหรือว่าจะเล่นงานมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมหรือไม่ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ท่านเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านก็กด subscribe กดอะไรต่างๆไปเป็นที่เรียบร้อยมันจะมีเรื่องราวเนี่ยครับตั้งแต่สถานการณ์ความขัดแย้ง เรื่องราวของ การเมืองระหว่างประเทศนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันโดยเฉพาะเรื่องของสาระความรู้นะครับด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆรวมถึงการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ของแต่ละชาติก็นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับเข้ามาแล้วท่านก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง นะครับหรือว่าท่านนั้น จะสมัคร โดยการให้ Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวครับ